พี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง สิอันเที่ยงหน้าลังนี่ไปใส่พี่น้อง
ค่ามันก็ราคาเดียวกัน
อ้าวคือเฮ็ดแบบนี้บัดนี้เอื้อย
อันทั้งพาทั้งท่อ
อีแม่ไปใส่
หนึ่งแบบท่อสองอันละ1,000ได้บ่พอยซิวะ
นี่ผักมีสีซ้ำเฮาก็เอาลงมาเบิดแล้วนี่ ข้าวคั่วหมักเพชรมีบ่ อันนี้นี่ ข่อยเอือบมาแล้วนี่ ข่อยอันนี้ มานอนเพียมาแล้วนี่
นอนเปียก
ใส่ซีนนอนเพียมาเรียบร้อย แม่ครัวกับสิลาบเป็ดพี่น้อง เทียงเก่ามากลงแล้วพี่น้อง
เอาบ่หรือว่าเดี๋ยวได้เว้ามาได้เงินเบิดได้นี่
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
ลองเอามาแหละ
ยกเทียง
มาสั่งไปลองต่อสองอัน
ย่อเทียงพี่น้องยกเทียงนา หาเด้อนี่พี่น้องยกหา โอ้เทียงไม่ใหญ่ตุ้ยพี่น้อง เอิกเอิกเอิก
เออซอยแล้วได้เฮ้ย
แล้วบ่แล้วเฮ้ยเองมาพี่มาแล้วแล้วมีแต่เอ้ยแป๊กปรุงรส
ปรุงรสมาปรุงรสแล้ว เอ้ยบอกแป๊กกับปรุงรส
เอ้ยได้สิปรุงก็ปรุงรส
ดีคมก็ใส่แล้ว
ย่อเทียงสามัคคีพี่น้อง
เอาคันเอาแหละ
<laughs> ขึ้นไปของกินพี่น้องมายกขึ้นแล้วสองเสา แพงหนึ่ง
นี่
2 4 6 8 10อันนี้คือลาบเป็ดพี่น้อง อู้ลาบเป็ดกับปลาเติมเนาะเพื่อใส่ข้าวของหอม นี่ถอกออกใส่ซ้ำตัวน่ะเอ้ย นอนเพียนะ
ไม่ขาวแล้วนั่น
ข่าวกูมาใส่แต่เลย
ใส่บีใส่ยังอยู่
ฮะ
ใส่บีลงมาแล้ว
บ่มีได้บีนะ บีกวาดกับบ่มี
เอาไม่ขาวไปตก
เสียดายเพียในถุงยางเด้เนาะ
ลงมา ล้างใส่บ่
<laughs> ของมันถือสบายเฮ้ยค่อยกะ มีแต่โจทย์ซะด้วยพี่น้องงานนี้
นอนเปลี่ยนอะไร ได้
อยากเลยเฮ้ยง่ายดูเลย
เฮ็ดบ่แซ่บ
โอ้ยเห็ดกันนะเฮ้ยอยู่เพื่อน
ผักหอมเฮ้ยซอยเลยแล้วผักหอมนะ เตรียมไว้ในเด้อทั้งสองบ่อนทั้งสองอย่างทั้งเป็ดทั้งสิ้น พอดีอัน
โน่มึงใส่ยังไงนะ
กูหากะใส่แต่พี่อ่ะแล้วเฮ้ยกูซอยแล้วกู
แป้งนัวแป้งนั่นยังบ่ใส่บ่
หือกูยังบ่ได้ใส่หยัง
ใส่เนาะพี่น้อง คนผัก
แซ่บแล้วบ่ทันได้ปรุง
คนผัก
เที่ยงบ่อนนั่น อ้ายเฮ็ดนาตะกี้แล้วผู้เจ้ามายืดคืนแล้ว <laughs> เจ้าของนามาเฮ็ดปีนี้ บ่แม่นปีนี้แล้วตลอดไปได้บัดนี้ ผักเสริมก็บ่มีบ่เอื้อย คือว่าผักหอมปอกหอมเปรย์ เออไว้ให้ลูกบ่มามันเปื้อนเอาไว้ให้แหละบัด
ใส่ยังไง ใส่หมักพริก
หอมเสริมพี่น้อง
บ้านน้องนกเคนนี่เขาปิดแนวนี้เนาะ
แป๊บเค็มบ่
ไผปิดนี่บ้านน้องเคนบ่
มันมาแต่บ้านน้องเขียนว่าปิดแล้ว
เออ
แล้วมันต้องเคียน
เป็นต้นเลยบ้านน้องเคียนเห็น <laughs>
ซีมเนาะ
ทางนั้นก็นอนเพียนอนเพียน่ะก็บ่ขอซีมน้ำไผเด้อมันดิบ
ซีมตัวมันชุกนี่นะ
ขอซีมเองเนาะพี่น้อง
มันจะแซ่บ
เป็นอะไร
พอเอ้ยพอแซ่บแล้ว
ตัวอะไร
พอจะใส่สมหยังมักนาวบ่
โน่ใส่น้ำปลาน้ำปีแหละนี่นะ
บ่ได้ใส่หยังยังวะเฮ้ย
ใส่ปลาแดก เจ้าต้อง
คันเฮาน่ะอยากให้บีบสมสีข้างพ่อแล้วเผื่อหลายคนเพราะว่าเฮากินสม
ใส่ปลาแดกจะลวกปลาแดกจะนั่นน่ะ
ไปลวกเอาใหม่ไปนี่เขาลวกใส่ลาบเบิดเลย
อยู่นั้นเดี๋ยวเองมันยังอยู่นี่ไปอันเอาน้ำลวกอีกลวกนี่ เอาแผนสุดท้ายเพิ่นใส่หยังนะใส่ปวก เอาหยังใส่ปวกนะ เออ น้ำมันรถไถเทใส่อันนั้นกันปวกบ่ น้ำมันกระส่วนพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นกระส่วน น้ำมันรถไถ กำลังสิย่อขึ้นเถียงหลังเก่าเพิ่นม้างลงเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เพิ่นก็ ยกเถียงใหม่พี่น้องแม่ใหญ่ตุ้ย ให้ลูกหลานเฮ็ดมาหลายปีทีนี้จองคืนเพิ่นว่าม้างเถียงเก่าลงพร้อม จะโทรหาเฮ็ดหยังแม่ นั่นไผโทรเข้าก็ว่าลูกสาวบัดนี้แล้วก็โทรมั่ว
เนาะอันนั้น
ผักกอกก็ใกล้ๆนี่ ปอตัวผักป่าพี่น้อง เอาเฮ้ยมึงใส่แล้วปลาแดกนะเฮ้ย
บ่แล้วนะได้ อันว่าพ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าที่บ่เมื่ออยู่บ้าน
โอ้ยว่าท่านแล้วห้องน้ำ
อีหยังเอ้ย
แก้ว
กันว่ามีแต่เทียงกันยังว่าพอขุดอยู่
ลงน้ำ
เอาแล้วเด็กน้อยนะออกมาแม่ลูก
เพิ่นให้เอามาก่อซอยเขาสิเอาอันข้างตามกลาง
เปล่งเสียงเฮ้ยแหละ
ซีมให้ในพี่น้องเขายังมาจางอยู่
ใส่ต้มเป็ดหน่อยเด้อ
ซีมมึงดูไอ้เป๊คอยปากคอยบ่อันนั้น
<laughs> ชี้มึงดูอะแป๊ก
ปากคอมันบอนกินบ่แซ่บ
ปากเป็นหยังนั่นนี่
ตีมึงดูปากนะมันเป็นอะไร
แอปซีมให้เท่าไหร่นั่นเลย ปากติดโควิดพี่น้องซีมบ่ได้นอนเพียนอน
เป็ดป่ะ
ซีมึงดูแปน
สีสี สี
หาผู้ซีมนอนเพียก็บ่มีบัดนี้
ปรุงแบบเป็นยังหมอนตก
ต้มเป็ดพร้อมอ้าวบ่อนกินข้าวเฮาสิกินอยู่วางใดบัดนี้กินพื้นเลยบ่ นั่งพื้นโลดแหละเนาะ กินแบบธรรมชาติโลดเตียงก็บ่เบิดกันแม่เออผู้พาไปเฮียผู้ พาไปเฮียผู้ เอามานั่งกินวางใดวะ เคลียร์บ่อนกินข้าวก่อนพี่น้อง
หัวเด้อ
ข้าวคั่วกระตืม
และตึมก็ควรนี่เด้อ
ลงเฮ้ยแป้งนัวนะ
บ่นัวเนาะเฮามาเนาะ ใส่ลายใส่ลายหล่นลายพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่บ่แซ่บ
หล่นลาย
พอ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 แล้วเฮ้ย
ใส่ลายหล่นลายพี่น้อง
พอหอมลงเลยลงเฮ้ยคนพร้อมกัน เสากำลังสิขึ้นพี่น้องเสากำลังสิขึ้น
นี่พี่น้องเอ้ยไปตะกินแล้วบัดนี้
พาจ้ะ เช็ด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 
เอ้า
เอ้า คือว่าห้องบ่ได้ใหญ่เนาะ บัดไปเฮ็ดพุ่นแล้วแล้วพุ่นแล้วเนาะ
โอ้เฮ็ดแล้วเบิดลาย
บัดแล้วพุ่นแล้วเนาะ เบิ่งน่ะคือห้องบ่ได้ใหญ่วะ บัดอันมุงบัดแอ้มบัดปูแล้วพุ่นแล้ว โอ้บ่ใส่เกิบอีกบ่หั่นน่ะโอ้โธ่
ยังแหละเลือดมัน
ตับให้จักหน่อยกินเบิดเบื่อย
ป้งแล้วบ่เฮยหมอตอง
ปรุงอะไรปรุงปรุงแล้ว
ไปซีมมึงให้เต้งนะพ่อเฮ้ย ไปให้เขาว่าบ่ได้
อันกับหมอสกเหล็กนี่กะมีแต่ให้ซีม <gasps> อ้าย
นะ
อันนี้คือ ต้มเป็ดพี่น้อง
พี่น้องกินเป็ดเด้อ
เป็นตาแซ่บน้ำลายเฮยจุ่ยๆพี่น้องว่าสั่นดิแจ่วกะ มื้อนี้จะมาแจ่วตับตับปลอม
อย่าตับได้
เอายัง
<laughs> เด้ให้ลุงนะซีมให้
เป็นเฮือนน่ะเด้
ให้ลุงนะซีมอ่ะซีมลุง
เขาไปดูพ่อยสิเช็ดบอลครั้ง
มึงเสียยังก็เฮ้ยแหละ
คุมเล็บขังไว้
ห้องน้ำเพิ่นบ่อยากสุภาพปานใดเด่นจ้างแล้วเข้มบอกเขาแน่
ฮะ บ่มีคำตอบ
จางอีบ่
เกลือพันเปื่อยเกลือพันเปื่อย ใส่เกลือลงไปบางหัน
เออ เพื่อนก็ยังบ่ทำ
เราเห็ดสูงเราหมักสูงมาใหญ่ตุ้ยเราหมักสูงป้าสูงอีหลีเนาะเอ้ยเนาะ
มันแค่ก็ชงนะ
นี่บ่บอกซ่าแล้วบ่ขึ้นได้
จางอยู่แหละต้องใส่หลายคน
มันคือกันกัก
<laughs> กำลังสิย่อเขาพี่น้อง <laughs> โอ้ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง
เอาไปมาเอา
2 4 6 8 10 11 12พี่น้อง เอาอีลอยนอนอยู่ในอีหมูเด้กระเพราเทียงพร้อม โอ้ยบ่ต้องห่วงเขาดอกเขามีของกินอยู่คะแนนพอกันกินนี่มันหลายคน เอิกเอิกเอิก
ส่วนนะคะว่าเพิ่นบ่อยากเอา ส่วนกับอันนี้เพิ่นบ่อยากเอามันขายยังบ่ได้เพิ่นมา
ยกเทียงนาสามัคคีพี่น้อง แล้วก็กินข้าวสามัคคีอ้า โอ้ เออเป็นเทียงนาบ่บัดนี้ เออ อย่างจ้า <laughs> อุกอ่างเด้ แต่งพี่น้อง ถึงเวลากินข้าว อยู่สูงมุ้ยแพ้ขึ้นได้อยู่สูงนะ เฮ้อบาดนี้ กินข้าวสามัคคีกันอีกพี่น้อง
ข่อยพานังหม่องนี้ก็จะลงมานังข่อยร้ายคนโลด
<laughs> เอาไปมาหลุดพักกะลงลุมบ่อยู่เทิงมุ้ยผู้ขึ้นบาดนี้
ป่าดอนจะแล้วก็มาทาง
มานั่งไอ้นี่เดียมเดียม
บวง
บ่วงเต็มจาน
อ่ะยืนไปเด้อบวงยืนไปเด้อแจ้วถ้วยนะนะไปตาสิลม
บวง
ไปจ่อยยุเขาพี่น้อง มีแล้วคู่แล้วเฮ้ย เฮาก็ขอตัวไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เทียงนาสามัคคีพี่น้องย่อเทียงนาสามัคคีกินข้าวสามัคคีพี่น้อง เทียงนาพ่อใหญ่เสียงล้นพี่น้องมืองามยามดีพี่น้อง ยกเสา เถียง อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยพี่น้อง เขาเจ้าความกินข้าวกินน้ำเฮาก็หิวคือกันพี่น้อง ขอตัวไปกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินแบบธรรมชาติพี่น้องเทียงไห่เทียงนา